หวัดดี จึงจึงคือแมปที่จะทดสอบความแข็งแรงของ Roblox นะ และวันนี้ฉันเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังกระโดดดึงๆ ดังๆ เห็นใช่หรือเปล่าล่ะ เริ่มทดสอบกันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องเดินมาตรง เฮ้ย มีรถคันหนึ่งไปด้วยอ่ะ อู้ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเซก็ โอ้ ต้องรีบขึ้นเรือ อย่า อย่า โอเค ไปกันเลยเพื่อน ลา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  ลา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  โอ้ ยังปลอดภัย ปลอดภัยดี รถคันนี้แข็งแรงมากเลย ว้าว แข็งแรงสุดๆ ไปเลย เกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกเราหลุดออกมาจากรถ ทำไงดีเบคอน อ๋อ สไลด์ลงไป การผิดพลาด รถคันนี้น่าจะแข็งแรงกว่ารถคันนั้นเยอะเลย น่าจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วแหละ โอเค มาเริ่มกันเลย เขากำลังจะออกตัว และตอนนี้เขาออกตัวไปแล้ว อู้ รู้สึกเหมือนว่ามันแข็งแรงดีนะ เอ้า เพื่อนเราตกอะ แต่มันจะ นี้ถ้าไม่ได้ไม่ลองเลยนะ ได้เวลาที่เราจะพาเบคอนคนนี้ไปแล้ว วิโอ โอ้ นั่นอะไรนะ น่าจะเป็นเศษซากรถคันนั้น หลังคาหายไปแล้ว หลังคามันไม่มีอยู่แล้ว เออ ตึ้ง ตึ้ง ติ โอเค จบ ไม่รอดสักตาเลย เฮ้ย บ๊ายบาย